เมื่อทหารอย่างพวกเราพาน้องๆเยาวชนไปดูเบื้องหลังการทำงานของพี่ทหารตามแนวชายแดนสวัสดีค่ะทุกคน
สวัส
คลิปนี้หมู่แพรวกับลุงดอยนะคะกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี กับโครงการ Army Defence ย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่เมืองชายแดนกับกองพลพัฒนาที่1การเดินทางของพวกเราครั้งนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ดี
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ค่ายสุรศรีกันแล้วค่ะทุกคน
ใช่
ที่นี่คือ
ถึงแล้ว
พลร 9
พล 9
มาถึงกองพลทหารราบที่ 9 เราก็พาเด็กๆนะคะ แวะสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ
เสริมสร้างสิริมงคลกันเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันไปที่กรมทหารพรานที่ 14 ฐานพรานลาดย่าซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพี่ผู้การสรรเสริญนะคะ มาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจทหารพรานและนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของหมู่แพรวที่ได้มาดูพี่ทหารพรานเขาฝึก 16 ท่านรก
เขาฝึกของจริงมันสุดยอดมากค่ะทุกคน
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ให้ความรู้เรื่องของทหารพรานไปแล้วทีนี้เราก็มาย้อนรอยแห่งพงศาวดารสงครามเก้าทัพกันบ้างแล้วเคยมาที่นี่ตอนฝึกเขาชนไก่
หมู่แพร แล้วก็ได้
เจอลุงหนวดเนี่ยแหละค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสงครามเก้าซึ่งในพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่การรบจริงๆเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสงครามเก้าทัพไปแล้วก็ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองพลทหารราบที่
ทับ เด็ก เรา
9 ในพื้นที่ของอาร์มี่แลนด์เขตทหารยินดีต้อนรับ
หนึ่ง เจ้าหน้าที่บอกว่าปีหนึ่งมีคนมาขอดูงานที่นี่เยอะมาก
ซึ่งจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์ก็จะโชว์เรื่องราวของสงครามเวียดนามซึ่งเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของกองพลทหารราบที่ 9 เขาก็จะมีรูปถ่ายภาพประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการรบถึงอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในการทำสงครามจริงๆมาให้ดูด้วยค่ะมาเยี่ยมชมก็ติดต่อมาที่กองพลทหารราบที่
ข้างใน รวม อยาก
9 นะคะเจ้าหน้าที่ใจดีมากเวลาแห่งความสนุกผ่านไปไวมากรู้ตัวอีกทีก็ถึงยามเย็นแล้วค่ะเรามาดูพระอาทิตย์ตกกันที่สกายวอล์กในจุดเช็คอินของจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่กิจกรรมของชาวบ้านที่นี่ด้วยค่ะดูข้างล่างว่าสวยแล้วขึ้นมาข้างบนยิ่งสวยกว่าเดิมเยอะเลยค่ะทุกคน
เว ค่ะ หนึ่ง แล้วก็ เดิน และนี่ก็เป็น
กิจกรรมใน1วันของพวกเรา Army Defence เริ่มต้นวันแรกก็สนุกแล้วใช่ไหมคะ
แค่ ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันต่อ
อย่าลืมกดติดตามแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ